สวัสดีครับต่อไปนะครับเป็นหัวข้อเรื่องวิธีการเช็ค Demand Supply นะครับ ของShopee Live นะครับสำหรับ Shopee Live นะ ว่าเฮ้ยเราควรไลฟ์เวลาไหนดีตอนนี้มีคนดูประมาณเท่าไหร่หรือว่ามีร้านค้าประมาณเท่าไหร่ เราควรจะแจกคอยเท่าไหร่
คู่แข่ง คู่แข่งเยอะน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ
คือถ้าเกิดธุรกิจอื่นหรือว่าแบบในแพลตฟอร์มอื่นต้องบอกเลยว่า บางทีเราขายของออนไลน์เนี่ยเราคิดว่าโอเคเฮ้ยของเราอร่อยของเราดีเราน่าจะขายได้แหละน่าจะมีคนชอบ คนแถวบ้านเรายังชอบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราจะขายของออนไลน์ปุ๊บ เราเห็นของเราเห็นคุณภาพของเราแต่เราอ่ะไม่เห็นคู่แข่งเพราะว่าคู่แข่งมัน คือมันไม่ได้แบบว่าร้านอยู่ติดกันหรือว่าถัดไปอีกถนนหนึ่งหรืออะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นคือคู่แข่งเราอ่ะมองไม่เห็นเลยแต่เขามีตัวตนอยู่แล้วคือแบบ บางทีเขามีงบเยอะนะครับสมมติเยอะเยอะกว่าเรามากยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราขายของใน Facebook อ่ะ สมมุติเรายิงขนมไปชิ้นหนึ่งปึ้มเรามีต้นทุนการผลิต อาจจะสูงเพราะว่าเราสเกลไม่ได้ใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าอย่างโรงงานเวลาเขายิงอย่างเงี้ย คือเขาอาจจะยิงเยอะแล้วต้นทุนเขาถูกกว่าเขาสามารถแบบผลิตได้เยอะกว่าเราเรามองไม่เห็นว่ามีเขาอยู่หรือว่าเขายิงเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเงี้ย
บางทีเราแบบ
ราคาประมูลหรืออะไรก็จะสูงกว่า
อ่ะ เราอาจจะยังไม่ได้ศึกษาเขาดีพอแบบอ่ะอย่างบางทีเราอยากจะเอาสินค้าเนี้ยมาขายแต่เราไม่รู้ว่าเขาขายอยู่แล้วด้วยไม่รู้ว่ามีเจ้าตลาดอยู่แล้วด้วยแล้วอ่ะเราเผลอไปลงทุนตู้มอย่างเงี้ยสุดท้ายปุ๊บอ่ะสู้เขาไม่ได้ในเรื่องของต้นทุนเรื่องของฐานลูกค้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เฟลไป
ใช่ อืม
ลงทุนเสียเปล่า เสียทั้งแรงเสียทั้งแรงกายเสียทั้งแรงใจอะไรประมาณเนี้ย
อืม อันนี้ก็จะเอามาไว้แบบวิเคราะห์ก่อนว่าโอเคเราจะเล่นแบบไหนดีแล้วก็มีใครเล่นแบบไหนอยู่ตอนนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่ะหรือว่าถ้าเราขายเหมือนเขาอ่ะเราโอเคเราสู้ราคาเขาได้งั้นเราปรับเปลี่ยนจากเขายังไงดีทำให้ดีกว่าเขา
อ่า
หรือทำให้อย่างน้อยถ้าไม่ได้ดีกว่าเขาก็ไม่ได้แย่กว่าเขาอ่ะประมาณนี้
หรือว่าบางทีแค่หลบเวลาก็ได้นะครับแค่หลบเวลาเรารู้ว่าร้านเนี่ย
อืม
เขามาไลฟ์สมมุติว่าเขามาไลฟ์ประมาณ1 ทุ่มถึง3 ทุ่มแล้วเขาเป็นร้านใหญ่ขายสินค้าแบบเดียวกับเราอะทำยังไงดีเอ้าเราก็หนีดิไป5
อืม
ทุ่ม6 ทุ่ม
อืม
หรือว่าไปเวลาอื่นจบ
อาจจะไปนั่งวิเคราะห์เขาก็ได้อาจจะสมมติว่าร้านใหญ่อย่างเงี้ยมาตอน2 ทุ่มแล้วร้านนั้นอ่ะแจก coin สักประมาณ500 coin อย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วว่าโอเค ยอดคนดู coin เขาอ่ะจะตกลงเมื่อไหร่สมมติว่าคอยเขาตกลงอยู่ที่ประมาณ4 ทุ่มครึ่งเราก็ขึ้นประมาณ4 ทุ่มก็ได้อ่ะ
คือพอหลังจากอย่างที่บอกครับคือหน้า reward coin อ่ะพอ coin หมดปุ๊บมันจะกลายเป็นโค้ดส่วนลดแล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไปอยู่หน้าอื่นไปอยู่หน้าทั้งหมดไปอยู่หน้าอะไรแทนคือเขาก็จะไม่อยู่หน้า
อืม
reward coin แล้วเข้าใจไหมคือเวลาลูกค้าไหลเข้ามาเขาก็อาจจะมาหาเราบ้างนะฮะคือแบบไม่ยังไงเดียเพราะว่าเขาไปแล้วไงคืออีกร้านหนึ่งไปแล้วอะไรเงี้ย
มีโอกาสใช่อ่ะ อืม
หลบใช้เป็นวิธีการหลบ
ประมาณนั้นเลยคือเป็นคู่แข่งที่เห็นกันได้วิเคราะห์กันได้ประมาณนี้ดีกว่า
อ่า อันนี้จะมาสอนวิเคราะห์นะครับ
อืมเป็นคู่แข่งแบบอ่ะเปิดเผยหน้า <chuckles> โอเค
ก่อนอื่นขออนุญาตเปิดนี่ขึ้นมาก่อน เรามีไฟล์ Excel ที่ทำไว้สำหรับ วิเคราะห์ Demand Supply โดยเฉพาะนะฮะ เดี๋ยวนะ อยู่นี้อ่ะ อันนี้ไฟล์ Excel เอาไว้วิเคราะห์ Demand Supply แต่เราก็ไม่ค่อยได้เก็บข้อมูลแล้วแหละอ่ะ นี่ครับ เข้าไปที่หน้า Shopee Live นะครับถ้าเกิดว่าเข้าไม่ถูก เข้าไป Google ก็ได้ครับ Google
อันเนี้ย คือมันต้องเข้าผ่านคอมเท่านั้นเนาะมือถือไม่สามารถทำได้นะคะ
Shopee อ้าว พิมพ์ว่า Shopee Live อ่ะ นี่นะฮะ แล้วก็ นี่ อ่ะ
อ่ะโอเค
นี่ตัวแรกเนี่ยพิมพ์ Shopee Live เข้ามานี่อ่ะ เหมือนกันนะครับ สังเกต เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าในมือถือมันจะเป็นไง มันจะเหมือนกันหรือเปล่า อ่ะ นี่เปรียบเทียบไปเลย แป๊บนึงนะ จะได้ดูว่าอยู่ตรงหน้าไหนนะครับ คือในคอมกับในมือถือบางที เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่า อ่ะ ไปที่ Live นะครับ โอเค เนี่ยมันจะไม่ใช่หน้าเดียวกันเห็นไหมอันนี้ร้านสามแฉกแต่ว่าอันนี้เป็นชุดใบหวายอันนี้เป็น Lady Pink แต่มันคือตรงนี้ครับ มันคือตรงนี้ มันคือหน้าทั้งหมดนี่ฮะ นี่ อ่ะ เหมือนกันแหละ อันนี้ร้านสามแฉกนะครับ อันนี้ชุดใบหวาย แล้วก็มานี้ เห็นไหมครับ ขออนุญาต อ่ะ นี่ฮะ เหมือนกันแหละ อ่ะ ลองมาดู ร้านสุดท้ายจะเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า อันนี้คือไปแบบไวๆนะฮะ ร้านสุดท้ายเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า อันนี้คือดูการแสดงผลก่อนนะครับ โอ้โห เยอะมาก
อ่ะ
อ่ะ ออนอ้อนนครพนมนะครับ อันนี้ก็ออดออดอ้อนนครพนม
อะไรนะ
อ่ะ สุนิสา อันนี้ก็อันเดียวกัน อันนี้ โซฟาโซอะไร อันเดียวกันครับ แปลว่า ในคอมเนี่ยครับ มันแสดงหน้าทั้งหมดนะฮะ ในคอมนี้แสดงหน้าทั้งหมดตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น โอเค มันไม่ได้แสดงหน้าอื่นนะครับ มันแสดงหน้าทั้งหมด ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่า โอเค เรารู้แล้วทั้งหมด เราจะมาแยกแยะประเภทยังไงนะครับ ปึ๊บ อันนี้เต็มจอ ก่อนอื่นเลย เราอยากรู้ว่ามีร้านไลฟ์ทั้งหมดกี่ร้าน ให้ทำอย่างนี้ครับ คลิกขวาครับ inspect อันนี้คือทำได้เฉพาะในคอมนะครับ แล้วกดตรงนี้ฮะ select an element in the page นะครับเนี่ย ไปที่ตรงนี้ live แล้วก็ copy ตรงนี้มากด Ctrl C ครับ copy กด Ctrl F ครับ ไฟล์นะฮะ แล้วก็นี่เอาลงไปปุ๊บ Enter แต่อันนี้คือต้องทั้งหมดก่อนนะครับ พอเราเลื่อนให้แท็บมันโหลดทั้งหมดปุ๊บ เราจะเห็น เท่ากับว่า ตอนนี้ มีไอคอนเนี้ยอยู่ทั้งหมด 225 ไอคอน หมายความว่าไง เนี่ยครับ
ก็แปลว่ามีร้านไลฟ์อยู่
มีร้าน ที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ทั้งหมด 225 ร้าน ทั่วประเทศไทยนะฮะ ทั่วประเทศไทย เอาข้อมูลมาบันทึกครับ เอาข้อมูลมาบันทึก วันนี้วันที่ อาจจะ 9 เดือน
เก้า
6 เวลา
ห้าห้าเอา
22.22.55 ตอนนี้มีร้านไลฟ์ทั้งหมด 225 ล้าน อันนี้ขออนุญาตเหลืองๆไว้แล้วกันจะได้รู้นะครับว่า
เป็นของวันนี้
เป็นของวันนี้ อันนี้ที่ทำให้ดูนะฮะ อันนี้คือข้อมูลเก่าที่เคยเก็บไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่า <coughs> ไลฟ์เมื่อไหร่ เวลาไหน แจก coin เท่าไหร่ดี เนี่ยครับ ไลฟ์นี้จะบอกเลย ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีร้านไลฟ์ทั้งหมด 225 ล้าน ต่อมามาดูต่อ แล้วเป็นร้านที่แจก coin เท่าไหร่ล่ะ ก็กดที่ช่องแจก coin นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ค้นหาเหมือนเดิมฮะ มีร้านที่แจก coin ทั้งหมด เนี่ย ตรงเนี้ย M Live List อันเนี้ยคือร้านแจก coin ครับ 102 ล้าน บันทึกไป ตรงนี้ครับคือสิ่งที่บอกว่า ทำไมเราต้องแจก coin ถ้าเกิดเราไม่แจก เราจะอยู่100กว่าล้านหลัง แต่ถ้าเกิดเราแจกเห็นไหมครับ คู่แข่งเราลดลงไปครึ่ง กว่าครึ่งแล้วฮะ
อือฮึ
แล้วทีนี้เราแจกเท่าไหร่ดี ลองมาดูก่อนว่าเขาแจกเท่าไหร่กันบ้าง Copy คำว่า 0.1 ปึ๊บ มีคนแจก 0.1 อยู่ทั้งหมด เนี่ยฮะ 95 ล้านค้า บันทึกลงไป 0.1 ถ้าเกิดเราอยากเป็น 1 ใน 95 เราแจกเหมือนเขาครับ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มัน 0.1 นี่นะ 0.1 เราไม่ได้บันทึก ขอโน้ตไว้ตรงนี้ก่อน 0. ต่อไปลองเปลี่ยนมั่ง 0.11 9 ล้าน 0.12 23 ล้าน เพราะว่า 0.1 บันทึกไม่ได้ เพราะว่า 1 มันหมายถึงว่ามันรวมทั้ง 11 12 13 มันเอาหมดนะครับ ขอโทษนะ 0.11 9 ล้าน 0.12 23 ล้านนะฮะ 9 23 ต่อไป 0.13 2 ล้าน 140 150 160 171 นะฮะ 2 0 0 0 1 ไปไวๆ 0.18
ไม่น่ามี
ไม่มี 0.19 ไม่มี 0.2 ไม่มีนะฮะ
โอเค
แปลว่าอะไร ตอนนี้ร้านที่แจกเยอะสุดก็อยู่ที่ 0.11
ไม่ 0.17
เอ้ย 0.17 ขอโทษครับ แล้วเขาอยู่ตรงไหน เขาอยู่ตรงนี้ครับ เขาอยู่ร้านแรกเลย แปลว่าคนมันกรูกันเข้ามาเก็บคอย 0.17 นี่ คนดู 1,800 เห็นไหม เออ 1.8 พัน ก็ประมาณ 1,800 นี่ครับ ร้านสามแจก แต่แล้วแต่กลยุทธ์นะครับ ลองดู นี่
อืม เอาง่ายๆคือถ้า
มี
อยากชนะ215ให้มาอยู่ในหน้าแจกคอยแจก0.1คุณจะอยู่ในเปิด Excel ค่ะ อ่ะร้านทั้งหมดมีอยู่225ถ้าคุณอยากจะเพิ่มการมองเห็นมากขึ้นอ่ะคุณต้องมาแจกคอยถ้าคุณแจกคอยปุ๊บคู่แข่งคุณจะอยู่ที่102ล้านอ่ะทีนี้ถ้าคุณอยากเพิ่มการมองเห็นเยอะคุณประมูลสูงกว่าเขาสูงสุดอยู่ที่0.17เราไม่ต้องถึงขนาด17ก็ได้เรา15ก็ได้เพราะว่าค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่
ไม่ต้อง 15 ก็ได้
13 แค่14มากกว่า13คือ14แค่นี้ก็คือชนะในช่วงเวลานี้แล้ว
ใช่คือ เราไม่จำเป็นว่าเอาวะ
อืม
รวย 0.3 ตุ้ม
อ่ะ
คอยหมดไว
ใช่ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เปลืองครับ เปลือง คือจะแจก 0.3 มีค่าเท่ากับแจก 0.18 พูดงี้ดีกว่า เพราะว่าเยอะสุดในตอนนั้นแหละ
ใช่
เยอะสุดในตอนนั้นแหละ คือคน
ไม่จำเป็นต้องทุ่มงบขนาดนั้นเนาะอืม
ประมาณนี้ หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่อันดับหนึ่งก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้
อาอยู่สัก
เราอยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้ เราก็เท่าไหร่ ไม่จำเป็นต้อง 17 นี่มา 14 เลย
อืม
เพราะว่าเห็นไหม 15 16 ก็ไม่มี เราก็ 14 ก็ได้
อืมแค่นี้ก็คืออยู่แล้วแล้วถามว่า14มีโอกาสขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งเหมือนเขาก็ได้อีกนะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าเขาหมด ถ้าเกิดว่า 17 หมด
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็สูงสุดแล้ว ตอนนี้เพราะฉะนั้น
อืม
มีโอกาสได้ awareness ของ117 ที่หายไปด้วย หลังจากเขาหมด
อือฮึ
ประมาณนี้ ส่วนบางทีอันนี้ขอบอกไว้นิดนึง คือบางทีมันจะมีร้านที่แบบของ Shopee TH Shopee Live TH หรือว่าร้านใหญ่หรืออะไรเงี้ย ลำดับคนดูมันจะไม่ได้เป็นไปตามนี่ เพราะว่า priority เขา Shopee จะให้ร้านนั้นๆก่อนนะฮะ แค่นั้นเอง แต่ก็คือเราสู้ในร้านแบบ ร้านหมวดเดียวกับเราก็วิเคราะห์ประมาณนี้ทีนี้ อย่างที่บอกคือมันต้องดูทั้ง demand และ supply คือเรารู้เรื่องโอเค supply แล้วว่ามีคนขายเท่าไหร่ มีคนขายประมาณกี่ร้าน เขาแจก coin เท่าไหร่ เขาขายอะไรกัน อันนี้คือเราต้องไปดูนะครับ เราสมมุติว่าเราจะขายเสื้อยืดผู้ชาย เราก็ไปดูร้านที่แบบ เป็นร้านแนวเดียวกับเรา แล้วตั้งเป้าแค่ว่าโอเค ดีขึ้น เอาตัวเองให้ดีขึ้น ดีขึ้น โอเคแบบ อาจจะดีกว่าเขาดี ค่อยๆดีกว่าเขา ค่อยๆพัฒนาไปก็ได้ ค่อยๆไปอย่างนี้นะ คือเวลาเราเห็นคู่แข่งแล้วเราจะสามารถวิเคราะห์ได้แบบว่า ยังไงเดีย one by one อ่ะ
อือฮึ
มันจะไม่มั่ว มันจะไม่โฟกัสมั่ว ไปทีละเรื่องไปทีละอย่าง เรารู้ supply แล้วต่อ มาวิเคราะห์จำนวนลูกค้า อันนี้ก็คือสำคัญมาก เราจะรู้ได้ไงว่าโอเคไอ้225 ล้านทั้งประเทศไทยเนี่ยให้มันเยอะหรือมันน้อยวะ มันต้องดูว่าคนดูในระบบมันเท่าไหร่ สมมุติว่า225 ล้านมีคนดูอยู่4คนก็ไม่ใช่ใช่ไหม ต้องมาดูว่าคนดูเท่าไหร่ทีนี้ วิธีที่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ทางลัดนะครับ ไม่รู้ทางลัด ใช้วิธีด้นสดเลย ไม่รู้ว่าสามารถดึงข้อมูลยังไงนะ ก็ด้นสดเอาก็ได้ 1.8 ต้อง 1,800 อ่ะ ประมาณเอา 379 เนี่ย ใช้วิธีนี้เลย 157 145 130 123 116 แต่ไม่จำเป็นว่าต้อง ทุกร้านครับ ไม่จำเป็นต้องทุกร้าน เพราะว่าเอาแค่ข้างบนก็พอนะครับ เอาแค่ข้างบนแบบประมาณนึง เพราะว่าข้างล่างตัวเลขมันจะน้อยมาก น้อยแบบ ตอนนั้นเคยลองคำนวณดู ถ้าเกิดอยากรู้คนดูทั้งระบบให้คำนวณแค่30 ล้านแรกก็พอ แล้วคูณ2 คนดูจะประมาณนั้นครับ คนดูทั้งระบบจะประมาณนั้น 68 67 65อ่ะ ค่อยๆไล่ไปอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยวิธีการเก็บ แล้วพอไปเรื่อยๆครับเราจะรู้ครับ ว่าเราจะไลฟ์เวลาไหนดี ถ้าเกิดว่าเราเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะฮะ ไลฟ์เวลาไหนดี หรือว่าเราจะแจก coin เท่าไหร่ดีนี่ครับ แล้วมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ อันนี้ จำเป็นมาก อ่ะ ประมาณ36 ล้าน 36 ล้านค้า คนดูอยู่ที่ 4778 อ่ะ เอา30พอตามสูตรที่เคยทำไว้ อันนี้ลบทิ้ง อ่ะ คนดูอยู่ที่ 4520 ไม่ใช่ ต้องอันนี้ 4520 กระจุกอยู่ที่ร้านแรก กระจุกอยู่ที่5ร้านแรกเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 2 6 6 5อ่ะ อันนี้ลบทิ้งไปก่อน หมายความว่าไง ลองดูตรงนี้ แค่5ล้านแรก แค่5ล้านค้าแรกนะครับ คนดูรวมกัน 2,600 กว่า และ30 ล้านค้า คนดูรวมกัน 4,500 แล้วก็คืออีกเนี่ยครับ เกือบ200 ล้านค้า คนดูรวมกันจะประมาณ ก็ 4,000 บวกลบ เพราะฉะนั้นหมายความว่าการกระจุกตัว มันจะกระจุกตัวอยู่ที่ร้านแรกๆเนี่ยแหละครับ ร้านแรกๆเนี่ย
ไอ้พวกหน้าที่แจก coin หรือว่าแจกโค้ดหรือว่าอะไรเงี้ยคือคนก็จะไปอยู่ตรงนั้นเยอะ
อ่ะ กระจุกตัวอยู่แค่ร้านแรกๆเนี่ยแหละครับ เนี่ยประมาณเนี่ย เพราะฉะนั้น position ที่เราต้องการนะฮะ คือ อันนี้คือสำหรับร้านเรานะสำหรับร้านเราเทคนิคที่หามาแล้วก็วิเคราะห์มานะครับ position ที่เราต้องการคือตรงนี้ฮะ คือเราไม่อยากอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราอยากอยู่แถวๆนี้ นี่อันดับ2ถึงอันดับ8ประมาณเนี้ย1 2เนี่ย2 3 4 5 6 7 8
ไม่จำเป็นต้องสองก็ได้อยู่ประมาณสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณ
อ่ะประมาณนี้คือเราต้องการอยู่ position ตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้เวลาคนดูเข้ามาในไลฟ์ปุ๊บคนจะเข้ามาเก็บ coin เราก่อนทำให้ coin เราหมดไว
การขายไม่ได้ประสิทธิภาพดีขนาดนั้น
แล้วก็คนจะเป็นลูกค้าใหม่ซะเยอะคำถามจะเยอะแบบ มีปลายทางไหมค่าส่งยังไงหรือว่าส่งจากที่ไหนหรือว่าอะไรคือคำถามจะเยอะอะไรจะเยอะมากเลยเพราะว่า เขาไม่รู้อะฮะเขาไม่รู้จักเราเขาแบบมาถึงก็ซัดก่อนเลยเพราะฉะนั้นแบบโอเคคนไม่ต้องเยอะมากเพราะยังไงคือ สินค้าเราเป็นสินค้าไลฟ์มีความหลากหลายเวลาเราขายเราขายได้ทีละตัวทีละตัว เพราะฉะนั้นต่อให้คนดู200คนเราก็ขายได้แค่อาจจะนาทีตัวหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งตัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องคนดูเยอะคอยจะหมดไวเปล่าเพราะฉะนั้น position ที่เราต้องการคือตรงนี้ ประมาณข้างล่างนี้ แล้วเวลาเราแจกเราควรจะแจกตรงไหน เราก็คงไม่แจกอันดับแรกใช่ไหมครับเพราะเราไม่อยากได้อันดับแรกมากกว่าก็คงไม่เพราะฉะนั้น นี่ถ้าเกิดเราจะแจกเราจะแจกตรงนี้ ชนกับอันดับ2 3 4หรือว่าประมาณนี้ แต่มีอีก ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก ที่ทำให้เราไม่ต้องเสียงบเยอะแต่คนดูเยอะ นั่นก็คือ ฐานลูกค้าเก่าครับ คือ follow คือยอด follow นี่แหละเวลาเราไลฟ์ เปิดอันไหนดี เปิดอันเมื่อกี้ เวลาเราไลฟ์
อันนี้ก็ได้
อันนี้นี่อันนี้ อ่ะ คือเนี่ยมันจะมีลูกค้าเก่าที่เขาเคยซื้อเราอยู่แล้วแล้วเขาก็กดติดตามเราเวลาเขากดติดตามเรา สมมุติเราไลฟ์ปุ๊บ3 นาทีระบบจะแจ้งเตือนผู้ติดตามว่าโอเคร้านนี้ขึ้นไลฟ์แล้วนะเด้งขึ้นมาหน้ามือถือเขา ตรงนี้ครับ ทำให้คนดูเราเยอะโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เยอะ เพราะฉะนั้นยิ่งเรามีผู้ติดตามเยอะหรือว่าเรามีลูกค้าเก่าเยอะเนี่ยยิ่งเราดูแลเขาดี
อืม
สุดท้ายเขาจะกลับมาเยอะทำให้เราประหยัดงบ
ใช่เพราะว่าอย่างบางทีอย่างเงี้ย คนดูเราแบบแจ้งเตือนปุ๊บอย่างเงี้ยคนโดดเข้ามาสามารถแซงอันดับที่เขาแจกคอยไปเลยก็ได้อืม
ใช่เพราะว่าอย่างสมมุติว่าผู้ติดตามเราเกือบ 40,000 สมมุติว่าคนเข้ามาแค่ 1% โอ้แต่จริงๆมันไม่ถึงหรอกเข้ามาแค่
ใช่
1% ก็400แล้ว
อ่ะ0.1ก็ได้อ่ะ40คนก็พอ
0.1% ก็ 40 คนละ
อ่ะใช่แทบจะแซงไอ้ร้านที่อยู่ประมาณอันดับแปดเก้าสิบอะไรประมาณเนี้ยอ่ะคือเราก็จะมาตีแบบเสมอเขาละเราอยู่อีกแป๊บหนึ่งปุ๊บอ่ะคนมาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอีกอ่ะเราก็จะขยับไปได้อีกอะไรประมาณนี้
อันนี้คือเทคนิคอันนี้คือสำคัญมากคือลูกค้าเก่าคือผู้ติดตาม
อืม
ต่อไปก็คือ อ้าว
ไม่มันต้อง Excel สิ
อันนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องสร้างผู้ติดตามต้องสร้างนู่นนี่นั่น
อือฮึ
ลืม จะพูดอะไรวะ
อะไรของเธอเนี่ย
จะพูดอะไรวะเนี่ยลืม ประมาณนี้
อืม
อันนี้คือวิเคราะห์ demand supply ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าโอเคเราจะต้องไลฟ์ เวลาไหนเวลาไหนอันนี้คือนี่ครับเวลาไหนเพื่อนๆก็ลองไปเก็บข้อมูลเลยปึ้ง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 ไล่มาเรื่อยๆกี่โมงกี่โมงคนดูเป็นไงร้านค้าเป็นไงคนดูต่อร้านค้าเท่าไหร่ มี
ไปเก็บข้อมูลคนดูไปเก็บข้อมูลคู่แข่งอ่ะ
Shopee Live เวลาไหนแล้วก็พวก KOL ก็คือคนที่ Shopee จ้างไลฟ์เวลาไหน ร้านค้าตอนกี่โมงมีกี่ร้านค้าแจก coin เท่าไหร่กันบ้างนะครับประมาณเนี้ยแล้วก็มันจะมีพวกวันพิเศษวันแคมเปญเขาเล่นยังไงกันเราก็ต้องไปศึกษาดู
อือฮึ
อันนี้คือบอกไม่ได้เพราะว่ามันแล้วแต่ร้านเพราะว่าบางทีไม่ได้ขาย
เทคนิคแบบไม่เหมือนกัน
ของสินค้าไม่เหมือนกันกลุ่มลูกค้าไม่เหมือนกันนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็พิเศษก็คือนั่นแหละผู้ติดตามผู้ติดตามผู้ติดตาม มันจะทำให้ร้านเราโตไวขึ้นเพราะว่าเราจะมีฐานมาสนับสนุน คนดู ทำให้แบบร้านเราอยู่อันดับสูงๆคนดูใหม่ก็มีโอกาสมาทบไปเรื่อยๆ
อือฮึ อืม โอเค
อันนี้ จบแล้ว
คลิปนี้น่าจะจบแล้ว
จบแล้วแหละ
<laughs>
ประมาณนี้นะครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่องอื่นนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ประมาณนี้
มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ